สวัสดีครับพี่น้องวังปลายสู้ขู่สู้คนมื้อนี่เฮาได้ ยกทะเลมาหม่องนี้เลยพี่น้องโอ้ยหอยนางรมจี หรือว่าย่างพี่น้อง มาแบบกระสอบนึงพี่น้อง โอ้ยไปงมเอากับเบ้าหนอมเฮาอยู่กลางทะเลหุ่นพี่น้อง แต่น่าจะเต็มเลยมื้อนี้มีฮอดน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มแดงเกาหลีหุ่นนะ ลงมาแม็กซีซิมให้เบิ่ง ทางนั้นทางนั้นก็ กำลังใส่กันอยู่พี่น้องโอ้ยหุ่นนะ ได้ของแซ่บนี่ย่างพงนม
หนาวมื้อนี้หนาวคัก
ย่างพงนมนี่พี่น้อง
เป็นอยากน้ำมากกันหนาวแล้ว
เอา ไอ้นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง อืม มาแซ่บๆเนาะแม็กเด้อ
เอาบ่พัก
กิน กินได้เนาะ
เป็นไงล่ะ
หวาน อืม หวานน้ำตาล มิตรผล มีตัวใหญ่อ้วนๆพี่น้องเบิ่งได้พุ่นน่ะ ในของแซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยกับบรรยากาศข้างนอกครับมื้อนี้มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะ เขาก็บรรยากาศขนาดเลยมาแซ่บๆนะว่าแม็กเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ หน้าหน่อยตัวนี้
โอ้ หนูพรเลย สาวพร
อืม
แซ่บบ่ครับ
แซ่บครับคักเบิดเท่านั้นเลย
แม่น้อง นี่พี่น้องทำเองสิ
อืม
เอ้า
โอ้ยเหียมือ
ป้าคือมีคนที่ได้กินดีแท้
มันห่อนนี่นี่
คือไปเด็กนอน
มันห่อน
เอาเอา
อ่าอ่าอ่าก็สุด
มันเข้าได้ เดี๋ยวนะ
โอ้
อืม
ย
สุดยอดเลย
บอกไม่ได้พี่น้องมันฮ้อน <laughs> โอ้แซ่บ
บรรยากาศนอกบ้านมึง เบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยหอยนางรมครับผมเอามาย่าง พูดนะ สดๆเลยเด้พี่น้อง เบา อืม สุดยอดเลยเอาพี่น้องขออยากกินก้อนครับผมเมื่อไหร่ไงพอกันไหมเนาะ สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ